ครับเดินทางนี้ครับขึ้นรถครับท่านประธานนั่งคันหน้า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ดิฉันนางนามจันสิงห์ประธานกรรมการศึกษาโรงเรียนฝรั่งเศส
ครับผมสวัสดีครับ
สินและสยามค่ะ
Welcome to สินแร่สยามสคูลครับ ดินแดนแห่งความพอเพียงครับ Good morning.
Good morning, my name is วาพรมือแดงค่ะ My nickname is สุดาค่ะ
ทางโรงเรียนขอมอบพวงมาลัยไว้การต้อนรับครับ
ราคานี้เป็นของสุตาโทสารวันที่มอบวันก่อตั้งโรงเรียนค่ะ
This way please เชิญด้านนี้ครับ
เชิญท่านคณะกรรมการด้านนี้ค่ะ การกรรมอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าอย่างเช่นผัดผักฟักทองค่ะก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ
ขนมของโรงเรียนครับ ขนมปังแท่งครับ โอริโอและทำเฉาก๊วยครับ
ผลไม้ของเราก็มีนะคะ แตงโมฝรั่งส้มค่ะ
ดีเวผิดเชิญด้านนี้ครับ โรงเรียนครับ มีนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงหลาย คนครับ
เช่นหลุยส์ปาสเตอร์ค้นพบการพาสเจอร์ไรซ์ค่ะ กาลิเลโอ กาลิเลอี ผู้ค้นพบการตกของวัตถุค่ะ และคนนี้โทมัส เอวา เอดิสัน ผู้ประดิษฐ์หลอดไฟค่ะ
กันชอบนักวิทยาศาสตร์คนไหนมากที่สุดเลยเนี่ยมีตั้งหลายคนเราชอบคนไหนมากที่สุด
กาลิเลโอครับ
กาลิเลโอเหรอทำไมล่ะ
เพราะเขาเกิดการตกของวัตถุครับ
อ๋อ อันนี้น้องอะไรนะ
สุดาค่ะ
น้องสุดาใช่ไหมน้องสุดาชอบนักวิทยาศาสตร์คนไหนมากที่สุด
มารีคูรีค่ะ
อะไรนะ
มารีคูรี
ทำไมล่ะ
เพราะว่า
ค้นพบรังสีรักษามะเร็ง
โอ้โห
พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ และชาโรเบิร์ตดาร์วิน การคัดเลือกโดยธรรมชาติครับ
โอ้เก่งมาก
และคาโรลัสลินเนียสการจัดหมวดหมู่ของพืชและสัตว์ครับ
อ๋อ
และคนสุดท้ายโจเซฟพิลลี่ค้นพบก๊าซในอากาศครับ
โอ้
ชกะเหรี่ยงเชื่อว่าเวลาลูกหลานไปไหนไกลขวัญจะลอยจากตัวไปไกลเหมือนกันครับชกะเหรี่ยงได้จัดพิธีการนี้เพื่อให้ขวัญอยู่กับเรานานๆครับขวัญคือเทวดาน้อยหรือเทวดาประจำตัวเราครับเชิญขึ้นบนบ้านครับเดี๋ยวบนบ้านจะมีเจ้าพิธีคอยบอกขั้นตอนครับ
เชิญค่ะเดินทางด้านนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมุทิตาสาค่ะ ชื่อเล่นชื่อมวยมวยค่ะ หนูขอต้อนรับเป็นภาษาอังกฤษค่ะ Good morning, my name is มุทิตาสาค่ะ สิงห์แร่สยามสคูล welcome to the board of director and all distinguished guests for giving opportunity for my school to be evaluated. This time we will ask for advice to continue to develop. Thank you. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดาราวุฒทองค่ะ หนูขอต้อนรับเป็นภาษาปากกยอค่ะ วอเลอร์อาเงเยมิเลอดาราวนทองเยนี่อบคู่นี่เบอร์แกว้มือบาซื่อเลอสินและสยามอาโจ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงตุตุอี้ค่ะ ขอต้อนรับหนูเป็นภาษาเมียนมาค่ะ เมกาลาบาเชจะมานาแม่ตุตุอีบาเชอิตาชอนเยนวัตตาอิตาลูตาเชาโกเสียเสียมลาย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกาสิดาแม่แตงค่ะ หนูขอต้อนรับเป็นภาษากะเหรี่ยงค่ะ โอโซลาซาเยเมกาสนาแม่แตงเยตาโอเยนายเยตาทอนเนนนี่จสินเชียนะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเมษาเจริญสุขค่ะ หนูขอต้อนรับเป็นภาษามอญค่ะ มังเงละอาเวยี่หมูเมษาเจริญสุขวัวอร่อยอลาวร่างซัมเพอสินและสยามครับนิบจอดกล้วยกล้วยละอาว
มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง สินแร่สยามนั้นลือนามมาแก่ไกล
สยามครับ
ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปี 2566 ครับ กับผมนายชนันท์ อินทรัตน์ นายอำเภอสวนผึ้ง มีความยินดี ครับที่ คณะกรรมการตุลาคม 2519 ดำเนินการเรียนการสอนมาหลังจากที่อำเภอได้ก่อตั้งเป็นของอำเภอมาได้ 2 ปี นะครับอำเภอสวนผึ้งกำเนิดมาเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2517 เมื่อ
แนะนำแขกผู้มีเกียรตินะครับ ในวันนี้ที่มาร่วมเป็นสักขีพยาน มาร่วมเป็นกำลังใจ ในการประเมินสถานศึกษาเพื่อขอรับรางวัลพระราชทานและโรงเรียน แต่บวรของโรงเรียนสินแร่สยามนั้น มีออ่างเข้ามาด้วยบอยไม้บ้าง
รังสรรค์ วุฒิกิจนะครับท่านศึกษาธิการภาค 3นะครับในเขตพื้นที่การศึกษานะครับท่าน ผู้อำนวยการนะครับภานุพงศ์มุ่งพา
ชื่อออกนอกค่ะ
อ๋อ เก่งมากเก่งมาก
ยกกระบา2/1ค่ะยกคุณครูก้อยค่ะ สวัสดีค่ะหนู ชื่อเด็กหญิงกฤณัสสวยชายเกียรติค่ะชื่อเล่นน้องมิวค่ะอนุบาล2/1ค่ะน้องครูก้อยค่ะ
ช่วยเหลือเพื่อนช่วยเหลือ
เขาอาจจะบอกว่าเด็กชายก็ได้อะหนูรีบไปบอกเขาว่าเด็กหญิงอะ
ค่ะเชิญไปแล้วชมกันเลย Let's go
ไม่เบื่อจังเลยวันนี้อะไรกันดีนะสยา
อยากเล่นเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
มาเล่นเงากันดีไหม
ถ้าเล่นเงาเหรอแล้วมันเล่นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวสิยาพาไปเล่นแต่ก่อนอื่นหนูขอเชิญท่านคณะกรรมการหนึ่งท่านร่วมแสดงกับพวกหนูค่ะเชิญไปรับชมได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ พร้อมแล้ว ก่อนอื่นท่านคณะกรรมการที่เหลือช่วยหนูร้องเพลงด้วยนะคะ เตียงเตียงออกมาจากไข่เจ้าน้องตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไปบนใบไม้ไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานา สบาย เจ้าเคยเป็นตั้งแต่ เลย
เชิญท่านคณะกรรมการด้านหน้าดูแล
พวกหนูขอจบการแสดงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ผีเสื้อ
เคยค่ะ
แล้วอยู่ผีเสื้อนี่อยู่ตาม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพันธุ์ฟ้าครับเชียร์ตอมครับ
สวัสดีครับผมชื่อชายประพงศ์การเรื่อยด้วยกันครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฐานมห ดีมีประโยชน์ค่ะ
วันนี้เรายังไม่อยากนอนกลางวันเลยแล้วเราทำอะไรกันดีล่ะ
เรานิทานกันไหม
เอาสิอยากฟังหรือยังเดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
อยากฟังแล้วสิ
อยากฟัง
พริกกะเหรี่ยงมาค่ะ
พริกกะเหรี่ยงรสชาติเป็นยังไงล่ะคะ
เผ็ดต้องกินคู่กับค่ะ ต้องกินคู่กับมันค่ะถึงจะไม่เผ็ดค่ะ
อย่าบอกนะว่าให้กรรมการชิม ผักอะไรเอ่ยเป็นผักหรือเป็นอะไรหรือผลไม้
ผักค่ะ
ชื่ออะไรคะ อันนี้ดีกว่าอันนี้ชื่ออะไร
แตงกวาเขียวค่ะ
ยังไม่ชิม
ยังไม่ชิม
จริงป่ะ เด็กๆทานได้ป่ะคะทานได้
ไม่ได้ค่ะ
อ่า
แสดงว่าเมื่อกี้หลอกว่าไม่เผ็ดมันเปรี้ยวเฉย
รู้ว่ามีรสชาติยังไงคุณยายชิมเลยค่ะ
ไม่ได้รู้
อยากรู้ว่าเป็นยังไง
อยากรู้ว่าเป็นยังไงชิม เป็นผักมีเกลือแร่ค่ะ
แล้วจานนี้ล่ะคะ
ข้าวหมูให้เป็นอาหารโปรตีนค่ะ
และจานสุดท้ายแล้วค่ะ
ข้าวโพดเป็นโปรตีนครับ
ใช่ไหมคะเด็กๆถึงอาหารจะมาจากคนละเชื้อชาติแต่ละชนเผ่าแต่เมื่อมารวมกันก็ครบห้าหมู่พอดีเลยค่ะเหมือนกับเด็กๆทุกคนที่มาจากคนละเชื้อชาติแต่ละชนเผ่าแต่เมื่อมารวมกันก็สร้างประโยชน์ให้กับโรงเรียนเราได้ เช่นการเป็นเด็กดีช่วยกัน ทำความสะอาดโรงเรียนค่ะเด็กๆจะช่วยโรงเรียนเราทำอะไรได้บ้างคะ
ถูกค่ะ หนูครับหนูจะเก็บขยะครับหนูค่ะเราจะเป็นเด็กดีของทั่วโลกค่ะ
โอ้
ยาวๆเขาเรียกว่าทางมีลูกกลมๆเขาเรียกทาลายมีต้นสูงๆอยู่บนหาดทรายดื่มแก้กระหายบำรุงผิวพรรณ Good morning. My name is Lily Maliwan ค่ะ
ไม่ต้องเขินนะลูก ปกติทำได้แต่วันนี้จะเขินหรือเปล่า
ทำเหมือนทุกวันลูกทำเหมือนทุกวัน
โอ้ยร้อน อ้าวมันเต็มแล้ว
ไหมครับ
ปกติเราล้าง
สองด้านไหมลูก
ปกติเราล้างกี่ด้านคะลูก สองด้านนะคะเราต้อง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเบา
เบาๆลูกเบา
แม่ครัวต้องมาเก็บล้างอีกรอบนะคะใช่ค่ะ อยากให้น้องฝึกทำเป็นประจำเฉยๆเดี๋ยวเราทำให้แม่ครัวได้กินแม่ครัวถ้าเป็นประถมก็ล้างประถมพอประถมพอโตแล้วก็เป็นอ่างที่สูงค่ะแต่ว่าแม่ครัวก็
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิตพลยาวรุณครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงดาราอุทองค่ะ
สวัสดีครับตูชื่อเด็กชายภาควัฒน์ครับ
ผักสลัดนี้ ดีรสเลิศกินแล้วเกิดประโยชน์ดี
ร่างกายผิวพรรณดี เหมือนบาร์บี้น่ารักจัง
มาดูวิธีทำหนูจะเอาไปใช้ทำกินที่บ้านได้ทำง่ายๆด้วยตัวเอง
Oak red oak ครับ
There are green oak red oak ค่ะ
แครอทครับ
This is the carrot ค่ะ
ปูอัดครับ
This is the crab stick ค่ะ
แก้วมังกรครับ
This is the dragon fruit ค่ะ
ข้าวโพดครับ
This is the corn ค่ะ
มะเขือเทศครับ
There are tomato ค่ะ
และพระเอกของเราโยเกิร์ตไงครับ
This is the yogurt ค่ะ
ว้าว
ว้าวหนูอยากทานแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลย
โอ๊กใส่ในจานค่ะ Green oak red oak ครับ
แก้วมังกรค่ะ
แก้วมังกรครับ
พี่ชิปได้เมนูนึงแล้วนะพี่อ่ะ สลัดบาป
ขอช้อนหน่อยครับ
ช้อนหน่อยครับ ช้อนหน่อยครับ จะหลับแล้วครับ
แก้วแล้วดีมีประโยชน์ ไม่มีโทษเป็นโอสถ อันผ่องใส ลดน้ำตาลในเลือดอย่างใส่ใจ ดื่มเพื่อให้ร่างกายได้แข็งแรง สวัสดีครับ My name is ปันกระโทครับ My name is กนกวดีปั้นทองคำ ค่ะ My name is พัชราวงศ์วัชชาค่ะ Welcome to สยามบัตเตอร์ฟลายค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่าน
ยินดีต้อนรับทุกท่าน
เข้าสู่ฐานสยามบัตเตอร์ฟลายค่ะ
เข้าสู่ฐานสยามบัตเตอร์ฟลายค่ะ
เธอจ๋าเธอคำว่าสยามมาจากอะไรเหรอจ๊ะ
ก็มาจากชื่อของโรงเรียนเราไง โรงเรียนศิลป์และสยาม
เธอจ๋าเธอคำว่าบัตเตอร์ฟลายมาอะไรเหรอจ๊ะ
ก็มาจาก butterfly pea flower แปลว่าดอกอัญชันไงจ๊ะอ๋อ
อ๋อ เข้าใจ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แล้วเข้าใจแล้วแล้วเธอว่าดอกอัญชันเราทำอะไรได้มั่งล่ะ
เอาไปทำบัวลอยได้นะ
ใช่แล้วใช่แล้วบัวลอยเรนเจอร์น่ากินน่ากิน
ใช่แล้วใช่แล้วบัวลอยเรนเจอร์น่ากินน่ากิน แล้วว่าเอาไปทำน้ำอัญชันได้นะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัญชันมะนาวหรืออัญชันมะนาวโซดาก็
นี่ค่ะน้ำมะนาว
นี่ไซรัปนี่ค่ะน้ำเชื่อม
Four honey นี่ค่ะน้ำผึ้ง Five salt
นี่ค่ะเกลือ
and six soda
นี่ค่ะโซดา ก่อนที่เราจะทำต้องใส่ถุงมือเพื่อความสะอาดและถูกหลักอนามัยค่ะ
ใส่ถุงมือ เพื่อความสะอาดและถูกหลักอนามัยค่ะ
วิธีทำ1น้ำผึ้ง30 ml ค่ะ ml ย่อมาจากมิลลิลิตรค่ะ
L ย่อมาจากมิลลิลิตรค่ะ
น้ำผึ้งมีสีน้ำตาลอ่อน ได้ความหวานจากธรรมชาติค่ะ
เมตตาเจริญสุขค่ะ ท่านคณะกรรมการเคยไปเที่ยวสวนผึ้งบ้างไหมเมืองเชียงใหม่ที่เที่ยวมากมายอาหารหลากหลายมอนไข่อร่อยจังยังมีตลาดบ้านมอสวนอมรตลาดอมปล่อยมากันบ่อยๆที่ซีนารีกิจกรรมดีๆที่ไฮแลนด์ขอฝากให้แฟนที่บ้านหอเพียงดูวิวห้องนอนที่เขากระโดงชมภาพสมจริงที่เวเนโตโอทะเลที่สวนน้ำเดอะรีสอร์ทแช่ตัวขอบอกร้อนบ่อคือนึกถึงธรรมชาติไปแก่งส้มแมงและแล้วแวะน้ำตกเก้าชั้นมาสนุกกันที่นิวแลนด์พักผ่อนค้างแรมที่สวนผึ้งเอ่ย